สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับดำเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ อี พี ที่ห้าแล้ว วันนี้เราจะทำในส่วนของตัวหนังสือหรือตัวอักษรสีทองนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราต้องเล่นสีแบบไหนใช้สีอะไรในการทำตัวอักษรสีทองนะคะ ไปที่แกลเลอรี่เหมือนเดิมนะคะ ขึ้นมาเจองานของเรากดเครื่องหมายบวกหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นนะคะ อันนี้เราขออนุญาตเลือกขนาดภาพเป็น หนึ่งสองแปดศูนย์คูณเจ็ดสองศูนย์ นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปทำหน้าปก YouTube ด้วยนะคะ อ่ะ พอเราได้มาแบบนี้แล้วก็ทำการเลือกที่เมนู เลือกอักขระนะคะ จากนั้นก็พิมพ์เลยค่ะ อ่า หลังจากที่เราพิมพ์อักษรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้สีประมาณนี้มากดเครื่องหมายถูกหนึ่งครั้ง เลือกที่ layer นะคะ เปลี่ยนสีพื้นหลังให้เป็นสีดำๆแบบนี้นะคะ ก็คือเลือกตรงนี้นะคะ เลือกที่ layer นะคะ แล้วก็เลือกตรงนี้นะ โอเค จากนั้นแล้วนะคะ กดเพิ่ม layer ขึ้นมาหนึ่งอันนะคะ แล้วกดคำว่า แล้วกดรูปกล้องถ่ายรูปนะคะ จากนั้นให้เราไปเอารูปภาพสีทองแบบนี้นะคะ มาจาก Pinterest เอ่ย มาจาก Google ก็ได้นะคะ จากนั้นก็เอามาปรับแต่งได้เลยนะคะ เอาให้คุมตัวอักษรของเรานะคะ จากนั้นกดเครื่องหมายถูกหนึ่งครั้งนะ กดยกเลิกนะคะ เลื่อน layer ที่สี่ลงมาไว้แทน layer ที่สาม จากนั้นกดคำว่าตัดออกค่ะ อ่า เราก็ได้ตัวอักษรสีทองในลักษณะนี้แล้วนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่สวยมากเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาทำสีเส้นขอบ สีเงา สีอะไรต่างๆนานานะคะ อันนี้เราจะมาที่ layer ที่หนึ่งนะคะทุกคน จากนั้นกดที่เมนูค่ะ เลือกที่ฟิลเตอร์นะคะ เราจะกดคำว่า ยืดเนื้อวัตถุนะคะ ออก ตัวนี้นะคะ เอ๊ะหรือว่าตัวนี้ อ๋อ กดคำว่ายืดเนื้อวัตถุนะคะ โอเคนะคะ ให้เราเลือกอันนี้นะ จากนั้นนะคะก็เปลี่ยนสีความลึกนะคะ ให้เป็นสีส้มแบบนี้นะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เปลี่ยนสีไฮไลท์ให้เป็นสีมืดๆดำๆหน่อยเนาะ สีสภาพแวดล้อมนะคะ อันนี้เราก็เป็นสีขาวนะ แบบว่าให้เหมือนกับมันจะเกิดอะไรอะไรขึ้นมานะคะ แล้วก็จะทำให้อักษรสีทองของเราสวยขึ้นนะคะทุกคน จากนั้นก็ทำการเพิ่ม layer ขึ้นมาอีกหนึ่งอัน เปลี่ยนจาก layer ที่สองลงมาเป็น layer ที่หนึ่งนะคะ เลือกที่แท็บเมนูเหมือนเดิม กดที่ฟิลเตอร์นะคะ จากนั้นให้เลือกแสงและเงานะคะ นี่เลย แล้วก็ปรับประมาณนี้นะคะ รัศมีอยู่ที่ หนึ่ง พี เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็องศาอยู่ที่ สามสิบสาม องศา ระยะห่างก็ ห้า พิกเซลนะคะ พี เอ็กซ์ ห้า พี เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็สีนะคะก็จะเป็นสีนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะให้เส้นกรอบของเราหรือว่าตัวอักษรของเรานะคะ เป็นสีทองแบบนี้นะคะ มันก็น่าดูแล้วนะ เออ มันก็เป็นตัวอักษรสีทองที่สวยมากๆแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันในกระดาษสีขาวนะคะ เราก็จะได้ตัวอักษรสีทองประมาณนี้นะคะ สวยไหมเอ่ย หรือว่ายังไง ถ้าเรายังไม่พอใจนะคะ เราก็เลือกเมนูเลือกฟิลเตอร์นะคะ เปลี่ยนสีเส้นขอบเงาตัวนี้นะ ให้เป็นแบบ เนี่ย เราก็จะได้สีของสีทองที่สว่างขึ้นนะคะ แล้วแต่เราจะค่อยๆปรับใช้กันเลยนะคะ ทุกคน อ่า ประมาณนี้นะคะ ตัวอักษรสีทองนะคะ วันนี้ อี พี ห้า แล้ว ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ